อันนี้น้ำจิ้มหรือเปียกปูน สีอะไร อันนี้สีอะไร
สีดำ
สีดำ
ครับ
แล้วเนี่ยสีอะไร
สีน้ำตาลครับ
สีน้ำตาล
ครับ
อ่า
ของเขาสวยกว่าว่ากันเถอะ
อ่ะเพราะเครื่องก็จะรสชาติเหมือนกันผมชิมจะได้เป็นความเด่นของมะพร้าวคั่ว
ได้ครับ
อ่านะครับแล้วก็แต่มะพร้าวคั่วนะครับอันนี้เราก็จะ
โอ๊ยเดี๋ยวอะไรนะ
เหมือนกันครับ
เสียงดังก็ก๊กก๊ก
แต่ครูพยายามตักได้
อู้
นี่ขนาดผมกดขนาดยังไม่ลง ยังไม่ลงเลยพี่
นานเกินไปเคี่ยวนานเกินไปหน่อย
กดไม่ลงครับผม
อืม
อืม อ่ะครู
ใช้มืออะไรมั้งฮะ
เออ
อันนี้มือหยิบได้แล้ว อาชิมได้อยู่ รสชาติได้
อร่อยใช่ไหมครับ
ที่เมื่อกี้นานเพราะต้องอมให้มันละลายก่อน
ที่ผมมีเหตุผลนะครับเพราะว่าปกติเรากินเมี่ยงคำแป๊บเดียวมันก็จะหมดแล้วผมอยากทำให้เราแบบสัมผัสรสชาติได้นานขึ้นครับ
อ่าครับอ่าแต่รสรสชาตินี่คือเหมือนสูตรที่ผมทำเลย
โอ้ย
ฝั่งนี้ละครู
ทางนี้นะครับนะครับ ฝั่งนี้เด่นที่กะปิ เยอะ
เยอะ
ดีครับ
ฝั่ง
นึกว่า
ฝั่งนี้เด่นเรื่องกะปิ เยอะ